ที่ทางจังหวัดตราดนะคะ ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดตราดค่ะ ได้มีการจัดกิจกรรมศรชลร่วมอนุรักษ์ทะเลตราดกับเรือหลวงช้างค่ะ นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะคะ ในฐานะของผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดตราด หรือว่าศรชลจังหวัดตราดนะคะ เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมศรชลร่วมอนุรักษ์ทะเลตราดกับเรือหลวงช้างนะคะจัดขึ้นที่บริเวณสะพานท่าเทียบเรือบางเบ้า ตำบลเกาะช้างใต้ค่ะ ซึ่งทางศรชลจังหวัดตราดก็ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนจัดขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการสร้างการรับรู้ในความสำคัญของผลประโยชน์ทางของเรื่องของชาติทางทะเล แล้วก็มีหน่วยงานภาครัฐ ภาคประชาชน ผู้ประกอบอาชีพทำประมงค่ะ รวมทั้งผู้ประกอบการธุรกิจดำน้ำเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ท่านนาวาเอกนฤพันธ์วิไลธัญญาค่ะ รองผู้อำนวยการศูนย์รักศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดตราดก็กล่าวว่า เนื่องจากว่าเรือหลวงช้างที่กองทัพเรือนะคะนำมาจมเนี่ยเป็นแนวปะการังเทียมค่ะ เพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเล แล้วก็ยังเป็นแหล่งดำน้ำที่สำคัญของประเทศเมื่อ แปด ปีที่แล้วค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ทุ่นที่ผูกเรือเนี่ยชำรุดไม่มีความสมบูรณ์ จึงขอให้ทางจังหวัดโดยศรชลจังหวัดตราดนะคะ ร่วมกับภาคเอกชนดำเนินการจัดกิจกรรมในวันนี้ขึ้นนะคะ ก็ยังมีการเสวนาประวัติของเรือหลวงช้างค่ะ แล้วก็ประโยชน์ของการทำปะการังเทียมเรือหลวงช้าง ทางด้านการท่องเที่ยว และการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการปล่อยพันธุ์ปลาทะเล การเก็บขยะจากทะเล การสาธิตกู้ภัยทางทะเลค่ะ รวมทั้งการดำเนินงานวางปะการังเทียมจากคอนกรีต วางใกล้กับแนวปะการังเทียมเรือหลวงช้างนะคะ เพื่อสำหรับยึดทุ่นผูกเรือที่ได้รับมอบในครั้งนี้ด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อให้เรือท่องเที่ยวแล้วก็เรือประมงสามารถนำเรือมาผูกทุ่นได้พร้อมๆกันค่ะ